ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยมีเกมที่ดีและไม่ดีบ้าง มีวันที่ดีและไม่ดีบ้าง และนี่คือวันที่ผมแย่ที่สุด เรียกได้ว่าเล่นยังไงก็แพ้ กดอะไรก็แย่ไปหมด จะเล่นตำแหน่งไหนก็รู้สึกว่าชีวิตมันดูแบบ เคยรู้สึกว่าตัวเองเป็นตัวถ่วงปะนี่ครับ เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูเกมนี้ เกมนี้ผมเอาซินเนเทียไปเลนกลาง แบบที่ผมไม่มีอะไรจะเสียแล้ว แล้วทุกอย่างที่ผมพยายามทำ พยายามจะเสียสละ สุดท้ายผลลัพธ์มันก็ออกมาเหมือนเดิม แล้วก็อยากรู้ว่ามีใครมีวันที่แย่กว่านี้ปะบางทีก็รู้สึกว่าอยากให้ จี เอ็ม แบนๆกูทิ้งไปซะอ่ะไปดูกันว่าเกมนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วผมเสียสละแล้วก็พยายามขนาดไหน ถึงผมจะได้ไม่ดีก็เถอะนะ
เอาไอ้เหี้ยแล้วทำไมมึงทำแบบนี้ แลกหน่อยพี่ชายเล่นแต่ assassin เลยว่ะพี่ชาย ให้เล่น mage ได้ไหมพี่ชาย offlane สลับได้ไหมฮะพี่ชายพอจะสลับให้ผมได้ไหมพี่ชาย ไม่ได้ ผมไม่เคยเล่นซินเทียกลางเลยวะ คือถ้าผมไม่เล่นซินเทียผมไม่ได้อะไรไงตอนเนี้ย แต่ถ้าผมแพ้ผมเสียเข้าใจปะอย่าใช่ผมก็รู้แล้วมันผิดแต่ผมผมรู้นะ <laughs> ผมรู้ว่ามันผิด แต่ให้ผมทำยังไงอ่ะ ลองดูลองดู คิดซะว่าลองดูนะครับคือตอนนี้แต้ม ซี โอ วี เรา หนึ่งพันหกร้อยสาม อ่ะถ้าไม่เล่นซีนแพ้ก็ลบอยู่ดีอ่ะถ้าเล่น ชนะก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีอ่ะไอ้มันเป็นแอนเน็ตอยู่แล้วไงอันนี้ผมคิดไปแล้วมันเป็นแอนเน็ตแอนเน็ตโรมมิ่งไงใช่ไหมล่ะแล้วก็ยืนตรงกลางคู่กันได้อยู่แล้วครับแผนแผนคิดคิดไปหมดแล้วล่ะครับจบตอนนี้ก็คงโดน report นะคือถ้าสกอร์กูไม่ดีจริงกูน่าจะรอดจากการ report ยากเพราะโดน report จนจนเราจะโดนแบนไอดีไหมเนี่ย สมดุล สมดุล โอ้โหมันดูดอะไรขนาดนั้นวะน่า เนี่ยมันดูดโอ้ยมันดูดที่อะไรขนาดนี้อะ ดูดโคตรน่าเกลียดเลยอะ <laughs> เอา first blood ด้วย
กำลังระอุ
จะช่วยอะ
เลือดของคุณจงเป็นของฉันซะ
ไม่ทันด้วย ตามไม่ทันเว้ย
ปีศาจ
ถ้าไม่อยากเป็นภาระออกทอยชิ้นแรกไปเลยครับน้องๆ
ฆ่ากันเอง เลือดของคุณ มันกำลังระอุ
ฮึบ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตีไม่ได้หรอกนะ
ทำอะไรหนุ่ม ทำอะไรทำอะไร ถ้าไม่ออกทอยผมว่าตัวผมไม่น่าจะทำอะไร
ตอนนี้ เราเชื่อมสัมพันธ์แห่ง
ไม่ได้ <laughs>
ตอนนี้เราช่วย
รวมตัว
กันแล้วนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เนี่ยมันไม่คือมันไม่มี skill เชี่ยอะไรเลยที่ได้ใช้เข้าใจปะ ตอนตะกี้ถ้าผมเป็นคีลงคีล่าเป็นป่าตัวอื่นนี่ก็ได้กินแล้ว
ถอย
พอเป็นตัวนี้นี่
เลือด
ไปไหนไม่ไล่เลยอยู่ตรงกลางละกลาง
เลือดของคุณ
ดู item สินี่ทอยชิ้นแรก ตอนนี้คิดอย่างเดียวทำไงให้ตัวเองไม่เป็นภาระคนอื่นเขา
ด้วยกันไหม
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เฮ้ย
ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ
พี่ชาย เอ้าทำไมมันไม่ติดสตันเอ้ยมันทำไมมันไอ้ที่มันเดินดุยเข้ามาเลยไอ้ โอ้ ขอบคุณครับ เชี่ยเพื่อนตายแทน ไปละ ตายไปเนี่ย
เลือดของคุณ
ตอนนี้เรา
เหลือตัวคนเดียว
เรามีแบบว่าเอ้ย
ไร้บ้าน
เรามีตัว split push สองฝั่งนะครับเรามีปลาไหลอยู่ฝั่งโน้น
ไร้ทาง
โจมตี
ก็มีซินเทียอยู่ฝั่งนี้
เลือดของคุณ จงเป็นของฉันซะ
โอ้ กูก็ไม่อยากจะไปคิวมันตัวกูก็คิวไม่ได้มึงก็จะให้กูไปคิวมันอยู่เนี่ยแม่งเอ้ยจะไม่ไปช่วยมันก็ไม่ได้รู้ว่าไปช่วยก็ทำหาอะไรไม่ได้ อยากเติมเกมจัดไปที่นี่เลย JunebikoShop จะเกมมือถือเกมไหนเขาก็มีหมด ถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะเขาจดทะเบียนบริษัทเชื่อถือได้ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทักเพจได้เลยที่ JunebikoShop หรือ add Line JunebikoShop มาฝากด้วยนะ เริ่มจะเป็นภาระละ <laughs> ตอนนี้
ไปกันเถอะ
รู้สึกเริ่มจะเป็นภาระละ แล้วดูซินอยู่กับปลาไหลกูจะบ้า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เป็นตัวไหนมันจะมีประโยชน์วะเนี่ย อันนี้เป็นซินเทีย เลนกลางนะครับไม่ใช่เลน โดนแน่
เลือดของคุณ
มึงคิดว่ากูไม่รู้เหรอกูจะโดนอ่ะกูโดนอยู่แล้วล่ะ
มันกำลังระ
เออถ้าแพ้กูโดน report ชัวร์ตอนเนี้ย ตัวมันน่าเกลียดดีว่ะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เป็นชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงนะฮะ ในการไปเวทปงเวทป่าเขา อ่ะปลาไหลกูลบไปแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ
โอ้ยตัวมันไม่มีประโยชน์เลยเว้ย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอ้ย กูลบ ลบยี่สิบตอนเนี้ยทำไมมันต้องมาเป็นปลาไหลตานี้ตาก่อนๆมาเป็นวะ
ถูกโจมตี
อืมที่คิ้วกดไม่ทัน โอริออนแม่งดุจัดเลยว่ะ
ของเราถูกโจมตี
เลยถ้าเกิดอารมณ์ยากใช่ไหมครับถ้าเยอะครับไม่ใช่ถ้าเกิด
อยากมาด้วยกันไหม
ถ้าคนเยอะ เนี่ยถ้าคนเยอะมันสู้ไม่ได้อ่ะ ตัวนี้มันเป็นตัวมันเหมือนมันเหมือนปลาไหลใช่แหละมัน feel มันเหมือนกันเลยผมกับมันเนี่ยเหมือนกันแล้วผมศูนย์หกแล้วเนี่ยทำอย่างเงี้ยผมต้องไปช่วยก่อนเราทำตัวมีประโยชน์ให้เพื่อนเห็นค่าในตัวผม เอาไอ้เหี้ยแล้วทำไมมึงทำแบบนี้
เป็นของฉันซะ
<laughs> ทำไมล่ะเพื่อน ทำไมทำแบบนี้ <laughs> ทำไม แล้วกู โอ้แล้วกูก็เป็นแพ้อีกทีนี้นี่ผมเอาตัวเห็นใช่ไหมฉากนี้คือผมเอาตัวลงไปเพื่อปกป้องให้มันได้ dark แม่งโดนลาด dark อีก มันไม่ใช่ป่ะอย่างเงี้ยผมสไลด์ไปด้วยความแน่วแน่ศูนย์เจ็ดโอ้โหกูจะรอดจาก report ยังไงวะเนี่ยกูต้อง mega kill อะ
รวมตัว โจมตีโจมตี โจมตี
อย่าโดนอีกนะโดนแย่งกูยอมเลยนะกูโดน report กูลบยี่สิบก็ได้แต่เอา dark ให้กูเหอะ เออ โอ้ยเหี้ยกูก็ตายก็ตัวกูก็ตายง่ายจังโอ้ยศูนย์แปด โอ้ย
An enemy has been defeated.
โอ้ตัวก็แบบ เหี้ยกูจะรอดได้ไง กูจะรอดได้ยังไงอ่ะกูจะรอดจากการโดน report ยังไงอ่ะ โอ้ยกู เหี้ยลบยี่สิบ มันมีวิธีอยู่ตอนที่มันกำลัง report แล้วต้องรีบกดห้องครับมัน report เราไม่ได้หรอกแค่รอดยากว่ะรอดยากจริงๆตอนเนี้ยโอ้โหลบเก้าเอ็ด ไปเร็วหาห้องก่อนที่จะโดน report ตอนนี้คะแนนผู้เล่นผมหนึ่งร้อยคะแนนครับแต่ว่าคิดว่าจบตาก็น่าจะโอ้มัน มันไม่มีอะไรเป็นใจเลยแค่ศูนย์แปด คะแนนยังร้อยอยู่เขาไม่น่า report หรอกเขาก็เห็นอยู่ผมพยายามอยู่อะทั้งเสียสละทำทุกอย่างนะลบยี่สิบนี่ก็เกินไปจริงๆผมทำทุกอย่างเหมือนกันน่ะตอนสไลด์ลงไปช่วยอ่ะปลาไหลก็ไม่ได้เก่งกว่ากูเท่าไหร่หรอกจริงๆสงสารคีล่าเลย สงสารแค่คีล่ากับแอนเนตครับ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ปฏิเสธไม่
เฮียเราไม่มาเจอเฟนิกซ์เฮียอะไรโอ้ย item เฮียอะไรตานี้เนี่ย เฟนิกซ์ item แบบนี้นี่มึงเจอได้ใน rank Diamond เท่านั้นนะ โอ้โหลบเก้าสิบ กูตายกูตายหมดแล้วคะแนนกูโอ้ยกูโดน report เหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ย เหลือเก้าสิบสามคะแนนโอ้โหจบแล้วกูคะแนนกูจบแล้วครับท่านผู้ชมนะสงสัยเฟนิกซ์อยากเป็นหัวแถวเหลือเก้าสิบสาม เอาให้แม่งแค่ติดส้มพอแล้วอย่าไปเก็บให้แม่งที่หนึ่งเลย ตัวคอกเกินตัวเนี้ย ผมมั่นใจว่า ตั้งแต่เกิดมาเก็บเม็ดส้มไม่เคยรู้สึกตัวเองอุบาทขนาดนี้เลยมันเป็นตัวภาระจัดเลยตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ เห็นมีบอสเล่นซินแบกสบายก็นั่นมันบีบอสอันนี้มอมัฟไง มึงคิดว่ากูเหมือนเขาหรือไงล่ะเออ